ครับผมมาแล้วครับ ปลานิลไซส์เป้งครับปลานิลไซส์เป้ง ดึงแล้วครับดึงไปแล้วครับ ปัด โอ้โห โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนะนะสายล่าทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็อากาศครึ้มๆครับผม เหยื่อเหลือครับจากเมื่อวานที่ออกไปตกปลาที่เขื่อนกระเสียวมา นี่ก็เอามาอ่อยบ่อแถวบ้านครับแล้วก็ตก เป็นเบ็ด ไส้เดือนธรรมดา โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันว่ามันจะมีตัวเข้าหรือเปล่านะครับ ครับผมมาแล้วครับ ปลานิลไซส์เป้งครับปลานิลไซส์เป้ง เรียบร้อยครับผม กินลึกครับกินนิ่มกินเบา แต้มแรกสวยๆครับ นี่ครับ ลำที่เหลือก็เราก็เอาโยนบอมทิ้งไว้เพื่ออ่อยให้มันเข้ามาแล้วก็เหยื่อที่เราใช้ก็เป็นไส้เดือน ไปลุ้นด้วยกันว่ามันจะเข้าหรือเปล่า แต่ดูแล้วปลาน่าจะน้อยลงครับผมเพราะว่าถ้ามาแบบตอนเช้าๆแบบนี้มันจะขึ้นลอยอยู่ผิวน้ำเต็มเลยแต่วันนี้ไม่มีเลยครับ ไม่รู้ว่ามีคนกวนไปแล้วหรือเปล่า ลองลุ้นกันสักพักครับพี่ๆนะนะมันจะมีแต้มให้ พี่ๆนะรับชมหรือเปล่า ฟิลคล้ายๆแบบชิงหลิวสปิวครับ คันที่ใช้ก็เป็นคัน ลอกเบสเวทสิบยี่สิบ ไม่ได้ใช้แล้วครับก็เลย นำมาทำเบ็ด ชิงหลิวหรือว่าเบ็ดสมัยก่อนเบ็ดวิทย์ธรรมดาครับ ไปลุ้นด้วยกันครับ มีแต้มไหมเนาะวันนี้ อากาศดีๆครับฟ้าครึ้มๆ นี่ ปลาค่อนข้างเงียบครับวันนี้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ อากาศก็ดีนะพูดถึง ฟ้าครึ้มๆปลาน่าจะกินดี เพิ่งได้ไปตัวเดียวครับ เดี๋ยวลอง สู้กันอีกสักพักครับผมวันนี้ น่าจะ ประมาณสักเที่ยงวัน อาจจะกลับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้กี่แต้มครับเดี๋ยวจะถ่ายช็อต อาจจะมีช็อตเด็ดนะครับให้ดู ถ้าปลาเข้านะ ติดตามกัน รับชมไปด้วยกันครับพี่ๆนะนะ ดึงแล้วครับดึงแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ปลานิลครับผม สวยๆครับสวยๆ โอเคแต้มสองมาแล้วครับ เงียบไปนาน โอเคครับผม ปลดปลา วัดไม่ทันครับผม เอาใหม่ครับเอาใหม่ ต้องใส่เหยื่อดีๆนะครับการการใส่เหยื่อก็ มีผลส่วนหนึ่งครับ ต้องให้ปลายเบ็ดโผล่นิดนึง ถ้าปลายเบ็ดไม่โผล่เลยก็ มันจะ ดึงเหยื่อไปกินเฉยๆ ไม่งั้นก็วัดไม่ติด จากที่ผมเคยลองมานะครับ ไม่รู้ว่าพี่ๆนะท่านไหน ใส่เหยื่อแบบไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับผม ส่วนผมก็จะเอาปลายเบ็ดโผล่นิดนึง พลาดสองครั้งแล้วครับตรงนี้ บรรยากาศ ดีครับผมแต่ เหงาๆนิดนึงครับ <laughs> ออกมา ตกคนเดียว เงียบแล้วครับทีนี้ น่าจะตื่นเบ็ดละ กินเหยื่อเบามากเลย มันไม่ค่อยดึงเท่าไหร่ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ เดี๋ยวผมจะส่งสายสักพัก ขายเหยื่อละ เริ่มกินระแวงแล้วครับ ฮุบเหยื่อแล้วก็คายฮุบเหยื่อแล้วก็คาย นึกว่าเอาเหยื่อเราไปกินซะแล้ว ยังครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไม่รู้ตัวเล็กน่าจะตัวเล็กนะ โอ้โห ตัวเล็กครับ เอาใหม่เอาใหม่ โอเคครับทุกคน นี่ก็ เที่ยงวัน ปลาเงียบมากวันนี้ เดี๋ยว ต้องขอกลับบ้านก่อนครับผมพอได้ทอดครับสองแต้ม ไซส์ใหญ่ โอเคครับ ปลาไม่ค่อยกินแล้ววันนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ เขามาใส่ไข่ไปกินหมดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ปลาเงียบมากเลยวันนี้ไม่เหมือน วันนั้นที่มา ลงกินลงกินเลยครับ ปลาก็เริ่มบางไม่มีขึ้นอะไรเลย ปกตินั่งตกอยู่มันจะมี ขึ้นจิบน้ำอยู่ตรงกลางเยอะมาก แล้วก็ตอนมาใหม่ๆนี่ขึ้นลอยอยู่ผิวน้ำเต็มเลยวันนี้ไม่มีเลยครับ สองแต้มครับผมพอได้ทอดครับ ไปเดี๋ยวเก็บของกลับบ้านครับผม พอได้ทอดครับวันนี้หมานอยู่สองตัว ตกไป สองสามชั่วโมง โอเคผมคลิปนี้ก็ได้สองตัวครับ ต้องขอกลับบ้านก่อน โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนได้สองแต้ม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามให้ช่องน้าท๊อปไปด้วยนะครับผม ว่าจะไปตกปลาหรือว่าจะไปทำอะไร ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดคลิป ก่อนใครโอเคครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
随波飘摇，海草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 ，浪花里舞蹈，海草。